อย่างเช่นวิชาที่เรียกว่า construction เนี่ยจะเป็นวิชาที่แบบเรียนเกี่ยวกับโครงสร้าง structure เรียนเกี่ยวกับพวกการคำนวณตึกการใช้งานอะไรแบบนี้ แล้วเราก็จะเรียนกฎหมายด้วยกฎหมายการสร้างตึก แล้วก็ดังนั้นแบบว่าสถาปัตย์เนี่ยเราจะไม่ได้เรียนวาดรูปอย่างเดียว เราจะเรียนพวกการคำนวณการออกแบบที่เกี่ยวกับโครงสร้างด้วย แต่ก็ไม่ใช่ว่าการเข้าไปสถาปัตย์แล้วเราจะไม่ได้วาดรูปเลย เราจะมีวิชาดีไซน์ที่เราได้ออกแบบตามความคิดของเราอะไรแบบนี้ในช่วงปีหนึ่ง พอปีสองปีสามไปเราก็เริ่มใช้ความรู้ด้านพวก structure นั่นแหละ แต่วิชาที่ได้วาดรูปไปเยอะเนี่ยก็คือวิชาตอนปีหนึ่งก็คือวิชา drawing วิชา drawing เนี่ยจะได้ออกไปวาดรูปใช้สีน้ำใช้การใช้ EE ใช้แบบนี้วาดรูป landscape ต่างๆ ที่เข้าไปแล้วชอบเหรอ เข้าไปแล้วชอบเลยคือเจอตอนปีสอง คือชอบวิชาลายไทย ชอบแบบชอบมากๆเพราะว่าแบบ ชอบวาดลายไทยอ่ะเป็นคนที่ชอบดูลายไทยชอบวาดลายไทยอะไรอย่างนี้แต่ก็ ชอบวาดก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ดีขนาดนั้นก็ต้องฝึกฝนแต่ว่าก็ชอบวาดลายไทยมากๆ ก็ถ้าจะมาเรียนใช่ไหมหนูว่าคนที่จะมาเรียนก็น่าจะมีความสนใจเกี่ยวกับพวกตึกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะหรือว่าเราจะเกิดจากความสนใจที่ชอบวาดรูปก็ใช่นะแต่ว่าพอเราชอบวาดรูปแล้วอะเราวาดแล้วเราชอบออกแบบหรือเปล่า มากกว่าถ้าเราวาดเรารู้สึกว่าเราชอบออกแบบเราสนใจตึกเราแบบสนใจเกี่ยวกับคนอะสถาปัตยกรรมมันจะเกี่ยวกับคนมากกว่าอย่างแบบว่าการออกแบบทุกอย่างเลยเราจะเกี่ยวกับคนดังนั้นแบบว่าถ้าเกิดเราสนใจด้านเนี้ยหรือว่าเราขี้สงสัยอะ มันจะแบบแล้วนั้นก็อันนั้นอย่างนี้หรือเปล่าแบบคนอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่าแล้วเราชอบตั้งคำถามกับมันอย่างเช่นทำไมเราต้อง ทำอย่างนี้ทำไมต้องทำอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็อาจจะมีความสนใจที่เรามาตั้งคำถามกับตัวสถาปัตยกรรมมากขึ้นหรือเปล่าถ้าเกิดเราเริ่มคิดสงสัยว่าทำไมแบบนี้ก็ลองมาเรียนดู คณะเราอย่างที่บอกอะว่าแบบว่าถ้าน้องๆได้ดูตามมหาลัยใช่ไหมเกรดตอนนี้มันขึ้นสูงมากแล้วก็แบบว่า GPA มันสูงแล้วก็สัดส่วน PAT 4อะเนาะเราก็ต้องใช้ PAT 4ดังนั้นแบบว่าเราอาจจะต้องหาที่ติวสถาปัตย์ที่จะแนะนำเข้าแต่ละที่ให้ได้อะไรประมาณนี้ว่าเราจะเข้าที่ไหนอะไรยังไงก็ดูที่ติวที่เราแบบอยากที่จะเข้าแล้วก็สะดวกกับการเดินทาง แล้วก็วิธีการเตรียมตัวก็คือให้ไปด้วยกันทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือว่าจะเป็นด้านสถาปัตย์ อย่าทิ้งเลยแม้แต่ด้านเดียว ที่ต้องเตรียมเลยก็คือมีอังกฤษคณิต อังกฤษคณิตแล้วก็PAT 4นะที่จำเป็นมากๆ ถ้าเตรียมตัวทางด้านแบบปฏิบัติหรือทางด้านสถาปัตย์เนี่ยมันไม่สามารถทำได้ภายในเดือน2เดือนหรือว่าภายใน3-4เดือนนะหรือคือเราต้องวาดบ่อยๆเพราะว่าพอเราไปสอบแพทสีแล้วมันจะต้องทำในสิ่งที่ อยู่ในเวลาแล้วมันก็เป็นการวาดตีบหรือการวาดแบบภาพมุมกว้างอะไรแบบนี้ทางด้านสถาปัตย์คือการวาดตึกการวาดภูมิสถาปัตย์หรือ landscape ก็คือการวาดแบบภาพรวมๆหลายๆภาพอะไรประมาณนี้นะ ติวเองอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะได้ผลเหมือนกันแต่ว่าเราจะไปได้ไกลกว่าอันนี้เป็นความคิดของพี่นะว่าแบบเราจะไปได้ไกลกว่าถ้าเรามีคนไกด์ทางที่ถูกอะไรประมาณเนี้ยแบบว่าเราอาจจะติวเองได้เรียนในออนไลน์ได้หรือว่าเรียนแบบ YouTube ได้แต่ว่ามันจะไม่มีคนที่แบบมาจี้มาแก้เราโดยตรงอะไรแบบเนี้ยเลยคิดว่าแบบว่าเราควรที่จะหาที่ติวก่อนสัก1 ปีหรือ2 ปีที่เรารู้ตัวนะแล้วแบบว่าน้องม.5หรือน้องแบบม.4อะไรเงี้ยที่แบบรู้สึกว่าสนใจทางด้านนี้อ่ะก็ให้ลองมาเรียนดูก่อน แต่ถ้าแบบม.6เนี่ยถามว่าทันไหมก็ยังทันอยู่นะแบบมันขึ้นกับความขยันของเราด้วยอะ